สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกันนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ผมหายไปนาน เพราะว่ามันมีงานค้างงานซ่อมงานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาทำการแพ็คนะครับ ส่งรถให้ เอ่อ เอฟ ซี ที่จังหวัดร้อยเอ็ดต้องขอบคุณมากเลยลูกค้าจาก ร้อยเอ็ดนะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้การส่งรถเราไม่ต้องแพ็คเองนะครับ เพราะว่า เขาจะต้องถ่ายรูปก่อนนะครับ ดูรายละเอียดว่ามันมีชำรุดอะไรตรงไหนบ้างแล้วก็เขาถึงจะซีลให้เรานะซีลเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คันนี้นะครับ จริงๆแล้วเสร็จตั้งนานแล้วเนื่องจากว่าคันนี้เสร็จประกอบเสร็จเรียบร้อย ผมขี่แล้ว ลองขี่ปุ๊บมันเกิดเสียงดังที่ที่คลัตช์เวลาวิ่งวิ่งเยอะๆนานๆ เพราะว่ารถคันนี้ถูกซื้อมาแล้วก็ส่งมาโดยที่เราได้ลองไม่ได้ลองขี่ไกลๆ เราก็เลยไม่รู้ปัญหา เพราะนั้นแล้วเราก็เลย ต้องมาทำการแกะเครื่องออกอีกรอบหนึ่งพามันอีกรอบหนึ่งนะ ซ่อมทำระบบคลัตช์ใหม่นะจนเสร็จแล้วมันก็เลยช้านิดนึงนะครับ งานอื่นก็เลยค้างนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวมาพบคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ